สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้จะพูดถึงเรื่อง แมพ ubg ว่าทำไมช่วงนี้พี่ไม่ได้ลงคลิป แมพ ubg เลย เดี๋ยวพี่จะพูดทีละข้อละกันครับ โดยเอาประเด็นสำคัญสำคัญ ข้อแรกนะครับ ความ balance ที่หายไป ผมในฐานะผู้เล่น map ยุคแรกๆนะครับ ยอมรับว่ามันสนุกเว้ย ทุกสไตล์มันชนกันได้หมด แต่พอมี patch ปรับ balance มาผมรู้สึกว่ามัน nerf มัน buff อะไรขนาดนั้น มันปรับจนรู้สึกไม่สนุก ถามว่าปรับมาผมเล่นได้ไหม เล่นได้ครับ แต่มันแค่ไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนแค่นั้นเอง ข้อสองนะครับ สไตล์ที่มีแต่ skill การอัปเดตสไตล์มาแต่ละทีมันดู hype มากๆนะครับในช่วงแรกๆ แต่หลังจากที่มี patch สไตล์ Ghost นะครับที่เอา Ghost แยบเนี่ยไปใส่เป็น skill นะครับผมรู้สึกว่าความสนุกมันเริ่มหมดตรงนั้นนะครับผมเข้าใจนะว่าเพื่อความหลากหลาย แต่ผมว่าหลังจากที่มีสไตล์ใหม่ออกมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะมี skill แยกออกมาตลอดนะครับเอาตรงๆบางทีผมเล่นผมแทบไม่ได้ใช้เลยนะไอ้ skill เนี่ยมันเสียจังหวะการเล่นสุดๆนะครับเอาเป็นว่าใครที่ชอบก็ชอบไปนะครับมันเป็นสิทธิ์ของผู้เล่นอยู่แล้ว ข้อที่สามนะครับอัปเดตที่ไม่ควรอัปเดตนะครับ ทุกครั้งที่มี sneak peek หลุดมานะครับผมตื่นเต้นมากๆ ที่จะรอดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรเข้ามาใหม่ๆบ้างนะครับหรือว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาช่วงแรกๆนะครับก็จะอัปเดตทุกหนึ่ง week หรือ หนึ่ง สัปดาห์นะครับหรือเร็วกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับสิ่งที่ผู้เล่นรอนะครับคือ patch อัปเดต nerf buff นะครับสนามใหม่ระบบใหม่ๆ แต่สิ่งที่อัปเดตคือนวมฮะนวม แล้วรู้สึกว่านวมเนี่ยอัปเดตบ่อยกว่า patch nerf buff อีกนะเลยรู้สึกว่าสิ่งที่มันจำเป็นนะครับเช่นความ balance สนามใหม่ระบบใหม่มันควรที่จะมาก่อนแฟชั่นนะครับ ข้อสี่นะครับน่าเบื่อ หลักๆเลยคอนเทนต์มันค่อนข้างตันนะครับเพราะเทคนิคบางอย่างพี่ก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับส่วนเทคนิคอื่นๆตอนแรกพี่คิดจะทำอยู่แต่พอเรามารวมเนื้อหาแล้วเนี่ย ก็เลยคิดว่าไม่ทำดีกว่าช่วงที่พี่หายไปเนี่ยพี่พยายามหาคอนเทนต์แบบอื่นๆเกมอื่นๆลงช่องนะครับเพื่อให้เกิดความหลากหลายและไม่น่าเบื่อนะครับเพราะพี่ก็เข้าใจว่าน้องๆเนี่ยก็น่าจะเบื่อแมพ ubg พี่ก็เช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นสี่ข้อหลักๆที่พี่รู้สึก burnout กับแมพ ubg นะครับเออแล้วพี่ไม่โอเคกับความคิดของแอดมินที่พี่ report ยอดมนุษย์ไปเว้ยแล้วหาว่าไม่ใช่ hack อันนี้แม่งโคตรเคืองเลยคือแบบมึงไม่ฟังผู้เล่นเลยเหรอวะอะไรวะเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับขอขอบคุณคนดูที่ฟังถึงตรงนี้นะครับฝากทุกๆคนนะครับติดตามคอนเทนต์แมปอื่นๆและเกมอื่นๆในช่องด้วยนะครับขอขอบคุณที่สนับสนุนและติดตามขอให้วันที่ดูคลิปนี้เป็นวันที่ดีนะครับ